สวัสดีครับสำหรับการสร้าง CAI ด้วย PowerPoint ในตอนที่ เจ็ด นะครับ เราก็จะมาทำแบบฝึกทักษะหรือว่าทำเกมง่ายๆ แล้วก็สนุกๆกันนะครับ มีวิธีทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อันดับแรกก็ไปเปิดนะครับโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ ตอนนี้สไลด์เราก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของเกมหรือแบบฝึกทักษะของเรานะครับ ตอนนี้อยู่สไลด์ที่ สิบสี่ นะครับอ่าตอนนี้ พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เราก็จะอธิบายเกมนะครับ ว่าเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะครับ เล่นยังไง มีกติกายังไงอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยทำปุ่มนะครับ เข้าไปสู่การเล่นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมขอนะครับสร้างปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มก็แล้วกันนะครับ เพื่อจะเป็นปุ่มสำหรับเข้าไปเล่นเกมนะครับ สร้างปุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเลียนแบบรูปแบบปุ่มนี้นะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก็จะใช้ตัวคัดวางรูปแบบคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวหนังสือนะครับ คลิกขวาแก้ไขข้อความนะครับ ก็จะเป็นเริ่มเล่นนะฮะ หรือ play game นะฮะเริ่มเล่นเกม โอเคนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับก็จะใช้นะครับ สำหรับกลับหน้าหลักนะเอาไว้ตรงไหนก็ได้อยู่ที่เราไปดีไซน์นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเริ่มเล่นเกมโอเคนะครับ พอเป็นปุ่มเริ่มเล่นเกมนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำการทำเกมง่ายๆ ก็คือเกม พิมพ์ตอบคำถามนะครับ หรือที่ที่เราเรียกว่า fill in blank นะครับ ก็คือต้องพิมพ์คำตอบให้ถูกนะครับ มันถึงจะ ผ่านด่านต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราดีไซน์แบบนี้เสร็จนะครับ ก็นะครับจะทำการโคลนนิ่งนะครับ หน้านี้ขึ้นมานะครับ สไลด์นี้แหละนะครับ คลิกขวานะครับ ทำซ้ำสไลด์โอเคนะครับ เมื่อทำซ้ำสไลด์เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็นะฮะ ปุ่มเริ่มเล่นเกมตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ เป็นเลเวลถัดไปนะฮะ อย่างนี้นะครับ เราจะทำเป็นแต่ละแต่ละข้อก็จะเป็นเลเวลนะฮะเป็น next level แล้วกันนะ next n e x t นะครับ next level อ่าอันนี้จะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ next level นะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะนะครับ เดี๋ยวจะปรับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกม เติมคำนะฮะเกม เติมคำ ในช่องว่างเนาะ นะเกมเติมคำในช่องว่างนะครับ เสร็จแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ เกมนะเกมฝึกทักษะเริ่มเล่นเกมนะครับก็จะมาสไลด์นี้ก็จะเป็นเกมเติมคำในช่องว่างนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับผมจะทำเป็นตัวเฉลยนะครับเป็นทำเป็นตัวเฉลยว่า ในสไลด์นี้นะครับคำตอบที่ถูกคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะจะย่อสไลด์ลงมานะครับ แล้วก็นะครับเอารูปนะฮะเพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะครับ จะแทรกรูปเข้ามานะครับ แทรกรูปภาพนะครับ เป็นภาพคำถามนะครับ เช่นภาพแรกขอเป็นเมาส์ก็แล้วกันนะครับอ่ะ เป็นภาพเมาส์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วตัวนี้คำตอบนะฮะ คำตอบจะให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะฮะ คำตอบก็คือ mouse M O U S E นะครับจะต้องพิมพ์คำว่า mouse นะฮะถึงจะถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับเอาข้อความนี้ไว้ข้างนอกนะครับ และนะครับมากำหนดนะครับมากำหนดข้อความนี้นะครับ มาที่รูปแบบรูปร่างนะครับ วิธีกำหนด คำถามคำตอบนะครับ มาที่รูปแบบรูปร่างก่อน เสร็จแล้วไปที่นะครับบานหน้าต่างส่วนที่เลือกนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าตรงไหนที่มันเป็นสีส้ม คือตัวที่เรากำลังคลิกอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นกล่องข้อความ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนของท่านจะเป็นกล่องข้อความที่เท่าไหร่ก็ไม่ตรงกันกับผมแน่นอนก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ตรงนั้นเป็นสีส้มนะฮะแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลบออกนะครับ แล้วพิมพ์ภาษาอังกฤษตัวใหญ่เลยนะครับ ก็คือ C A อ่า C A สองตัวพอกด enter นะฮะ ตัวที่จะเฉลยทุกสไลด์นะครับ จะมีชื่อว่า C A นะครับ แล้วก็เอาออกนอกสไลด์แบบนี้นะครับอ่า ส่วนนะฮะการพิมพ์ตรงนี้นะครับ จะให้เขาพิมพ์เนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็นะฮะเติมคำในช่องว่าง ตัวนี้ก็อาจจะเป็นข้อความขึ้นมาเนาะ ว่านะฮะ รูปนี้ นะครับ รูป นี้นะฮะ เป็นอุปกรณ์ใดนะฮะ คือ อุปกรณ์ อะไรโอเคนะฮะอันนี้ก็ไปไปคิดเรื่องของคำถามคำตอบขึ้นมาก็แล้วกันนะฮะ นี่ก็จะยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับ รูปนี้คืออุปกรณ์อะไรนะฮะเสร็จแล้วก็ คำถามรูปนี้คืออุปกรณ์อะไร เสร็จแล้วก็นะครับ ไปที่นะครับนักพัฒนานะฮะ ไปที่กล่องข้อความนะครับที่เราจะให้เขาตอบนะครับ ไปที่กล่องข้อความตัวนี้นะครับ เอ บี เล็กๆนี้นะฮะ คลิกนะครับเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็วาดลงไปแบบนี้นะครับอ่ามันก็จะเป็นช่องกล่องข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือช่องที่เขาจะต้องพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ เป็นคำตอบอย่างนั้นนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะรูปนี้คืออุปกรณ์อะไร อ่าคำตอบของคุณนะฮะ เสร็จแล้วตรง text box หนึ่งนะครับ ก็คือช่องตัวนี้ที่เราวาดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้แก้ชื่อนะครับ เป็นคำว่า เอ เอ นะครับ A ใหญ่สองตัว เอ เอ โอเคนะฮะ เอ เอ กับ ซี เอ ซี เอ คือตัวเฉลยนะครับ เอ เอ ก็คือตัวที่นะครับผู้เล่นเกมจะต้องพิมพ์ลงไปในกล่องนี้นะโอเคนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ให้น่าสนใจก็ไปเพิ่มเติมเอาเองนะเช่นผมจะทำเป็นขีดเส้นใต้ เนี่ยนะครับ ให้รู้ว่าเหมือนกับคุณต้องพิมพ์เติมคำอะไรลงไปอย่างเงี้ยนะ เส้นกรอบ นะครับ อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองนะครับรันหน้านี้ขึ้นมาดูซิเป็นยังไงนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้เนาะให้เขาพิมพ์ลงไปในช่องว่างนะฮะ ให้เขาเติมลงไปในช่องว่างนะฮะ อ่า โอเค รันทดสอบ อ่ะโอเคนะได้ละนะฮะ รูปนี้คืออุปกรณ์อะไรนะฮะตัวนี้เราก็ไปดีไซน์ขึ้นมาก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราได้ เอ เอ กับ ซี เอ แล้วก็รูปแบบนี้นะครับ เราก็ทำการโคลนนิ่งสไลด์ตัวนี้นะครับว่าเราจะทำกี่ข้อนะครับจะทำกี่ข้อนะในคลิปนี้ขอยกตัวอย่างสัก ห้าคำถามก็แล้วกันนะครับก็คลิกขวาทำซ้ำสไลด์เลย ทำซ้ำสไลด์สองนะครับคลิกขวาทำซ้ำสไลด์สามอย่างนี้นะครับ คลิกขวาทำซ้ำสไลด์สี่นะครับคลิกขวาทำซ้ำสไลด์ ห้าโอเคนะครับ แล้วก็พอเป็นสไลด์สุดท้ายก็น่าจะเป็น สไลด์สุดท้ายก็จะต้องไม่มีคำถามละนะครับ ก็จะเป็นว่าจบเกมหรือว่า game over อะไรก็ว่าไปนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ต้องนะครับหรือจะเอาไปเอารูปที่ที่บ่งบอกว่า เกมจบแล้วนะเกมจบแล้วก็ไม่มี next level อีกแล้วอะไรเงี้ยก็กลับหน้าหลักได้อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้หน้าสุดท้ายนะครับ จบเกมนะฮะ ประมาณนี้นะครับก็ไปดีไซน์นะครับ เป็นหน้า game over จบเกมละครบทั้งหมดห้าข้อนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน้าสุดท้ายก็จบเกมจบเกมก็กลับหน้าหลักได้โอเคนะครับ อันนี้ก็ ประมาณว่าคุณทำมาได้ถึงข้อนี้ก็ชื่นชมเขาหน่อยนะครับ เก่งมากนะครับเก่งมาก หรือไม่ก็คุณเก่งมากอ่ะว่าไปนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปหารูปนะฮะมา ให้รู้ว่านี่คือหน้า game over นะครับชื่นชมให้กำลังใจให้รางวัลไป โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับอ่าพอเราดีไซน์แบบนี้เสร็จนะครับอ่ะเราก็จะมาทำยังไงต่อนะฮะ ผมก็จะกลับมาที่หน้าแรกนะครับเพื่อที่จะนะฮะใส่โค้ดนะครับตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนะครับไปจนถึงเฉลยอ้าวก่อนที่จะไปใส่โค้ดนะครับ มาเปลี่ยนรูปให้มันเสร็จก่อนทีเดียวเลยก็ได้นะครับอ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้เมาส์นะฮะรูปนี้ถูกต้องแล้วข้อที่หนึ่งเนาะอ่าข้อที่สองเป็นรูปอะไรผมจะเปลี่ยนรูปนะฮะเปลี่ยนรูปภาพเมาส์จากไฟล์นะฮะ คีย์บอร์ดก็ได้นะรูปที่สองเป็นแป้นพิมพ์นะครับ แป้นพิมพ์ ตอนนี้ก็เฉลยนะครับว่าเขาจะต้องพิมพ์คำว่าอะไรมันถึงจะถูกต้องนะฮะ K E Y B O A R D เนี่ยเฉลยนะฮะ จากนั้นข้อที่สามไปเปลี่ยนรูปครับ เปลี่ยนรูป อ่าตัวนี้นะครับ มอนิเตอร์โอเคนะฮะตัวนี้ก็เปลี่ยนเฉลยนะครับเป็น มอนิเตอร์ นะฮะ T O R อย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่สี่นะฮะเปลี่ยนรูปนะครับอย่างนี้ทำแบบนี้เลยทุกสไลด์เลยนะครับ ข้อที่สี่ก็เอาเป็นรูป hard disk กันแล้วกันนะครับ H A R D D I S K อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ คลิกขวาเปลี่ยนรูปภาพจากไฟล์นะครับ เป็นเมนบอร์ดโอเคนะฮะ อันนี้ก็จะ M A I N นะ main B O A R D โอเคนะครับ อันนี้เฉลยนะฮะเฉลยแล้วก็ให้มันสัมพันธ์กับรูปนะฮะ ปรับรูปภาพอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ถ้าจะมีกระตรงการ์ตูนนะฮะมา เป็นตัวตั้งคำถามนะก็ไปตกแต่งเข้าไปนะครับเตรียมฝึกทักษะนะฮะ โอเคนะครับ พอเราครบแบบนี้แล้วนะครับอ่าเราก็จะเริ่มใส่โค้ดนะครับ เดี๋ยวโค้ดเนี่ยเดี๋ยวจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้กันแล้วกันนะครับ ไปที่เมนูนักพัฒนานะครับ แล้วก็ไปที่ Visual Basic ครับอ่าเราก็จะเห็นโค้ดเดิมนะฮะตั้งแต่นะครับไล่มาตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับ ที่พาทำโค้ดตอนนี้ก็จะเป็นโค้ดแบบทดสอบนะครับกับหน้าหลักนะฮะ จากนั้นนะครับให้นะครับ Copy โค้ดที่ผมจะแชร์ให้นี่แหละนะครับ copy ทั้งหมดเลยนะครับ คลิกขวาคัดลอก Copy เลยนะครับ แล้วก็มาวางต่อ sub home เรานี่แหละนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยก็คือ sub check answer กับ sub initialize นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อคำตอบถูกต้องโอเคนะครับ อาจจะเกิดจากการก๊อปมานะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับ เราจะพิมพ์คำว่า เก่งมากนะครับ หรือไม่ก็ถูกต้องนะครับ เก่งมากนะครับ ผมใช้คำว่า ถูกต้องนะถูกต้อง ยอดเยี่ยมเก่งมากก็ว่าไปนะครับ เก่งมากถูกต้องเก่งมากนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวที่สองนะครับ else ตัวนี้หมายถึงนะครับ คุณตอบผิดนะคุณตอบผิด คุณตอบผิด อ่า แล้วก็บอกว่านะครับ พยายามนะพยายามใหม่หรือพยายามอีกครั้งนะครับ พยายาม ใหม่ หรือไม่ก็ลองพิมพ์ใหม่ลองทำใหม่อะไรเงี้ยก็เป็นคำถามเป็น เป็นคำบอกนะครับให้เขาต้อง พิมพ์ให้ถูกนะเพราะตอนนี้คุณพิมพ์ผิดแล้วนะครับคุณตอนผิด พยายามใหม่อีกครั้งอ่ะประมาณอีกครั้งนะฮะ จนกว่ามันจะถูกนั่นแหละนะฮะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะ อีกครั้งพิมพ์เกินหรือเปล่า เดี๋ยวนะทำไมมัน พยายามใหม่อีกครั้ง อ่ะโอเคนะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับมีโค้ด sub initialize กับ sub check answer นะครับเป็นการเช็คคำตอบนะครับมันก็จะไปเช็คว่า เอ เอ กับ ซี เอ เนี่ยตรงกันไหมนะฮะถ้าตรงกันก็ถูกต้องถ้าไม่ตรงกันก็บอกว่า พยายามใหม่แค่นี้เองนะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จก็ปิดโค้ดได้ครับโอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็นะครับมาทำให้โค้ดทำงานโดยการนะครับ เอ่อมาที่นะครับหน้าเริ่มเล่นเกมก่อนนะครับก็คือเริ่มเล่นเกมตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูแทรกครับ ไปที่การกระทำนะครับ แล้วก็เรียกใช้แมคโครนะฮะ คลิกครับ เรียกใช้แมคโครที่ชื่อว่า initialize นะครับก็คือก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมมันจะรีเซ็ตค่าต่างๆก่อนนะครับ จากนั้นกดปุ่มตกลงนะครับ พอ เริ่มเล่นเกมเสร็จนะครับมันก็จะเข้ามาที่ภาพคำถามแรกนะครับเพื่อจะให้พิมพ์นะครับ next level เนี่ยนะครับคลิกครับ แล้วก็การกระทำนะฮะเรียกใช้แมคโครนะครับแล้วก็เลือกตัว check answer ถูกต้องแล้วนะครับตัวนี้ check answer กดปุ่มตกลงนะครับ ก็นะครับให้เป็น check answer ทุกอันเลยนะครับการกระทำเรียกใช้แมคโคร check answer ตกลงอย่างนี้นะครับ การกระทำคลิกที่ปุ่มก่อนนะครับการกระทำเรียกใช้แมคโครชื่อว่า check answer ตกลงนะครับ คลิกนะครับคลิกที่ปุ่มนะครับการกระทำเรียกใช้แมคโคร check answer นะครับคลิกที่ปุ่ม นะฮะ ไปที่การกระทำนะครับ เรียกใช้แมคโครนะฮะ check answer ตกลงอ่าแล้วก็มาถึงหน้านี้นะครับทีนี้นะครับอ่า ก่อนที่จะไปทดสอบเกมนะครับก่อนที่ไปทดสอบเกมให้มาที่นะครับตัวนี้อีกนิดนึงนะครับนักพัฒนา แล้วไปที่ Visual Basic นะครับลืมบอกตรงนี้นะครับ ตรง Initialize ตรงนี้นะครับอ่า for i เท่ากับสอง to หกนะ ตัวนี้หมายถึงนะครับ สไลด์นะครับเลขสไลด์ นะที่มันเป็นคำถามตัวนี้แหละตั้งแต่สไลด์ไหนถึงสไลด์ไหนนะ เลขสองตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นตัวนี้ของผมนะครับแบบฝึกทักษะเริ่มเล่นเกมคือสไลด์ที่สิบสี่นะครับคำถามแรกก็คือเมาส์เนี่ยคือสไลด์เลขสิบห้าสไลด์ที่สิบห้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ของผมต้องเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งห้านะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับ คำถามสุดท้ายคือ สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็จะต้องเปลี่ยนเป็น สิบเก้า แบบนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนเลขสไลด์ตรงนี้ให้ตรงกับสไลด์ของเรานะครับ ว่าเราใช้สไลด์เริ่มต้นจากเลขอะไรถึงเลขอะไรนะครับคำถามของเรานะครับของผม สิบห้าถึงสิบเก้า ตามนี้เลยนะฮะ ส่วน ยี่สิบ นั้นเป็นแค่การสรุปเฉยๆว่ายอดเยี่ยมคุณเก่งนะครับ พอได้แบบนี้เราค่อยปิดนะครับ อันนี้คือโค้ดเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาทดสอบกันนะครับ ผมขอทดสอบตั้งแต่หน้าเมนูเลยก็ได้นะครับอ่ะ รันทดสอบครับ ไปที่เกมครับ อ่าพอมานี้เกมก็จะมีคำอธิบายเกมยังไงใส่รูปอะไรให้มันน่าสนใจนะครับ จากนั้นลองเริ่มเล่นเกมครับปึ๊บก็จะมาหน้านี้นะฮะ รูปนี้คืออุปกรณ์อะไรนะครับ ก็ลองตอบดูนะครับสมมติว่าเขาไปตอบว่านะครับ มานะแล้วลองคลิกปุ่มถัดไปปึ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นคำว่าคุณตอบผิดพยายามใหม่อีกครั้งกดโอเคอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเขาตอบนะฮะ M O U S E นะฮะ เมาส์นะครับกด next level นะครับถูกต้องเก่งมากเห็นไหมครับมันก็จะไปข้อถัดไปนะครับพอมาข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ จำไม่ได้ เค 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 นะก็ตอบผิดพยายามใหม่อีกครั้งนะฮะจนกว่าเขาจะตอบถูกนะครับก็ คีย์บอร์ด B O A R D นะฮะ next level นะถูกต้องเก่งมากแบบนี้นะครับก็จะไปข้อถัดไปนะครับอ่า monitor นะฮะ T O R นะฮะถูกไหม เย่ถูกต้องเก่งมากอะไรเงี้ยนะครับก็ไปข้อถัดไปนะครับ hard disk นะครับ D I S K นะฮะ next level อ่าถูกต้องเก่งมากนะครับข้อสุดท้ายนะครับ M A I N B O A R D นะฮะแล้วก็ลอง next level นะถูกต้องเก่งมากนะครับก็มาหน้าสุดท้ายเห็นไหมครับจบเกมนะ success หรือว่า you excellent อะไรก็ว่าไปนะครับเสร็จแล้วเขาก็กลับหน้าหลักเห็นไหมครับก็เข้าสู่เนื้อหาอะไรต่างๆได้เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับทีนี้ถ้านะครับในการตอบคำถามนะฮะถ้า ตรงนี้นะครับ ตัวตัวอักษรมันเล็กไปอะไรอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับมาแก้ที่คุณสมบัตินะฮะ คุณสมบัติของตัวนี้นะครับของกล่องข้อความตัวนี้นะครับของช่อง checkbox input นี้นะฮะ แล้วก็มาที่ font Tahoma ตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะครับแล้วก็มาแก้นะครับเหมือนที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อยากให้ฟอนต์ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับก็แก้ตรงนี้ได้เลยนะฮะ สามสิบหก สี่สิบแปดอะไรก็ว่าไปนะครับ ตกลงอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับเวลาพิมพ์จะตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับหรือนะครับสีเห็นไหมครับ fore color นะฮะ palette นะฮะเวลาพิมพ์อยากให้มันเป็นสีแดงอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ แก้ไขทำแบบนี้ก็ก๊อปไป ไปแทนที่ทุกอันนะครับ มันจะได้เป็นเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองรันนะทดสอบดูซิว่าเวลาพิมพ์นะฮะจะเป็นแบบนี้ไหมนะฮะ ก็ ลองรันขึ้นมานะครับ เกมฝึกทักษะเริ่มเล่นเกมอ่ะเห็นไหมครับ เวลาพิมพ์เห็นไหมครับ ตัวมันจะใหญ่ M O U S E เนี่ยนะครับ ก็นะฮะจะทำให้เกมของเราเนี่ยนะครับ ดูสวยงามขึ้นนะครับ อย่าลืมใส่พวกการ์ตูนการ์ตูนอะไรเข้าไปให้มันน่าสนใจนะครับ อาจจะเป็น GIF แอนิเมชันหรือภาพธรรมดาก็ได้นะครับ ส่วนหน้าสุดท้ายนะครับ ส่วนหน้าสุดท้ายก็นะฮะตรงนี้คุณเก่งมากนะครับ ก็อาจจะไปหานะฮะรูปนะฮะ you win หรือ winner อะไรพวกนี้นะครับ winner พี เอ็น จี นะครับ ค้นรูปเนี่ยนะครับหน้าสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็ไปหารูปนะครับมาประกอบนะฮะ the winner อะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะ หรือเป็นรูปการ์ตูน ชนะแล้วนะฮะเนี่ยพวกนี้นะครับ เอาไปประกอบนะครับ หรืออย่างเงี้ยก็ได้ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ แต่ที่หนึ่งอย่างนี้ก็นะฮะ คลิกขวานะครับ บันทึกรูปภาพเป็น บันทึกรูปภาพเป็นเอาไว้ที่เดสก์ท็อปนะฮะ ในหน้าสุดท้ายนะครับ เราก็แทรกรูปภาพนะครับจากอุปกรณ์นะฮะ เนี่ยเอามาใส่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็พยายามหารูปที่ ไม่มีฉากหลังเนาะ ถ้ามันมีนะครับใน PowerPoint ก็เอาออกได้เนาะ วิธีการก็เอาพื้นหลังออกนะครับ เอาพื้นหลังออก แล้วก็ตัวไหนที่เราจะเอาไว้ก็เอา ดินสอบวกไปขีดนะฮะ ไปขีดอย่างเงี้ยนะฮะ ซูมเข้ามานะฮะ หรือไม่ก็ไปหาภาพที่มันไม่มีปัญหาเรื่องฉากหลังก็ได้นะฮะจะได้ไม่เสียเวลาทำอันนี้นะแต่ถ้าชอบรูปนี้นะฮะ และนะมันติด ลายน้ำฉากหลังมาแล้วก็ออกแบบนี้ก็ได้เนาะ ใช้ความพยายามนิดนึง นะครับใช้ความพยายามนิดนึงนะฮะ เนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตกลงเห็นไหมก็จะดูดีละนะครับอย่างเงี้ยนะครับอ่ะแขนหายหรือเปล่า แขนหายนะฮะ อ่า รูปมือ อ่ะ ยังไงก็ไปไปทำรายละเอียดเอาก็แล้วกันนะครับในส่วนของนะครับ เรื่องของรูปนี้จะยังไม่พูดถึงใน ในการสร้างโพลีนะครับถือว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการจัดการเกี่ยวกับรูปภาพหรือการตกแต่งให้สวยงาม จะเน้นในเรื่องของการเชื่อมโยงการทำโค้ดนะครับในเรื่องของความสวยงามนั้นก็นะฮะไปจัดการให้มันสวยงามก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ